พี่น้อง ในฝันนั่นบ่ใหญ่ฝัน
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน
เป็นศาลาน้อยๆเป็น
มื้อนี้ก็ มีโอกาส
คือจัง
นำเสนอ
ไอ้ หอค่ำหอผู้คนนี่แม่นน้อยๆแม่
ที่ ศาลากลางน้ำซิมน้ำครับ
สะอาดงาม มาได้แค่คนเดียวนั่นใหญ่ไว้ลูกหลานเนี่ยขึ้นมาส้มเนาะ
มีผู้มีคนมา หลายผู้หลายคนครับ
เบิ่งโฮมเพิ่นเย็นเพิ่นก็
บุญผลาก็ได้หัวอาหารมาเลี้ยงปลาพอดีมื้อนี้1 กิโล ครับ ชมไปนำกันพี่น้อง
เดี๋ยว
นี่พอพลานเล่าคือบ่เขียนว่า
ครับผม
เอาอาหารเกียเบิ่งปลา
ครับ
ให้ยุ่มพ่อยุ่มแม่เบิ่งนำเนาะ
ครับ
อันนี้ช่องได้กัน เบิกทรัพย์หน้าที่ก็จะได้หาเงิน
มีเบิ่งปลาปลา
เลี้ยงปลาครับพี่น้อง
ฝันเกี่ยวคนฝันเกี่ยวหลานเพิ่น
งวดใดก็งวดนั้นเนาะพ่อเนาะ
เมียนสังเกตเบิ่งแล้ว
ทุกงวดตัว
โอ้แปลกๆอยู่ คือเคยร่วมบุญร่วมทานนำเพิ่นบ่แต่ก่อนกันดอก
บ่อน บกลง
มาเมื่อนี่ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปนำหมู่ดอก ตอนแรกว่าสิใส่เสียกักหน่อยมาเฮ็ดคลิป ได้บ่ใส่เสียกักมา เอาฝากนำเด้อ กดไปเบิ่งให้นำแหน่ช่องอื่น ฝากเบิ่งทุกช่องนั่นล่ะ จังมื้อบวงสรวงมื้อหยังนั่นบ่ได้มา FC ก็บอกอยู่ว่าคือบ่ไปแน่นะก็บอกว่าติดธุระเบิ่งช่องอื่นเด้อก็นำเสนอก็มีแต่แนวดีๆล่ะ
ตามเสียง
เฮาพิจารณาเอา ก็บ่แม่นว่าเพิ่นเอาลงให้เดี๋ยวเพิ่นบ่ทุกตัวเฮาพิจารณาเอาซะดอก393ลูกหลานสายบุญผู้มานำนี่ล่ะก็ได้ผู้ละเล็กละน้อยก็ได้กินได้ทาน แต่ว่าหันช่องของปู่ ให้ว่า มันบ่แม่นเป็นเลขกันน่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้เอามาลง บ่แม่นตัวรักตัวเก่งหันหา มันเป็นเลขลอตเตอรี่
ลงก็อยากลง ลงก็อยากลงมันถูกแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ แต่ว่าเขามานี่ เพิ่นก็ว่า จักเสียวหยังให้เพิ่นว่า จักเสียวหยังให้ เพิ่นก็ได้บอกว่ามีกล้วย6หน่วย มีกล้วย
มีกล้วยหกหน่วยพี่น้อง
ตอนนี้ล่ะ
มีกล้วยหกลูก
เออหกลูก
ภาษาอังกฤษ
มีกล้วยหกหน่วย
จักจิตจังไดหรอกแต่ว่าหูได้ยินจังสั่นเนาะ
อ๋อได้ยินตอนเขามาบอกค่ะ
แมน มีกล้วยอยู่หกหน่วย ตอนนี้ล่ะที่เพิ่นบอก
กล้วยหกหน่วย เก้าหกหนึ่ง คือเนาะ เก่งเร็ว รัชมัน
มันเชื่อที่ให้สองตัวนอกปูกันมา
สองตัวกระจิต
มาให้มาวันที่6พร้อม
แมนเพิ่นมาบ้านที่หกก็สิมีความหมายคำว่าหกนี่ล่ะ
ครับผม
กล้วยหกหน่วยนะคะเป็นปริศนา เขามาในนี้เพิ่นบอกปริศนาบอกค่ะครู
มีมาเขียนบ่
ตีแค่ไหนไม่หมาย
ยังผู้หน่อยเหรอวะ ยังผู้หน่อย
ผ่าลูกคิ้ว
เปียกอยู่นี่นี่
โอ้ มาตรฐานนี้ครับ มันว่าลานสูงซื่อ
ดันถูก
96พี่น้อง
ตาตัวนี้มันคือหอย
หอยลงหาเลขหนึ่งหอยไทยเลขหก
มันสิมาเป็นจังซี่บ่เหรอ
61บ่
ตาเพิ่นบาให้เบิ่งพี่น้องนำเด้อเพิ่นน่ะ
45
พี่น้องเลขหกพี่น้องเลขหกมันเป็นหยัง
พี่น้องกับสี่ห้าโอ้ให้เบิ่ง
ตัวนี้หอยหอยเราก็ได้ดึงลงมาใส่นี้
นะว่าพี่น้องใกล้เลขหกมันเป็นยังไง
จะหาเนาะ มันเป็นเจ็ดสิขยับขึ้นก็ได้
ขนาดลง
ขยับลงก็หาเนาะ
เป็นบ่แม่น
พี่น้อง
961 961พ่อ
อันนั้นมันลูกลาวตอนพี่ พี่น้องใต้ลา
ตัวนี้หอย
เขาก็เด็กคนนี้ ได้มาจากเจ้าค่ะเนาะ
เขียนมา
ทางช่องก็เป็นแนวทางในการซื้อ
เอา แล้วก็เนาะ
มักน้ำปูกัน
ชอบคนเดียวต้องเขียน
ย่างดูบ่ได้ย่าง
ถอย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  สิมลันแล้ว สิมลัน
มีลุ้นทั้งมีเสียว
สิมสิมลันแกะแกะกับเก้าคือกัน
แบบว่า ใจเต้นตุบตับตุบตับ
พี่น้องนะครับเนาะ
ปูพามาเอาโชคค่ะ
หนึ่ง
เออ
กล้วยหกหน่วย
ตรงนี้ที่มันหอย
หนึ่ง
ว่า หอยอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม เนาะพิจารณามือ
กล้วยหก
หอยมันลงล่าง
เบิ่งเอา
มึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ แล้วก็ไปหาซื้อเด้อมันสิหมดก่อน
ลงไปใส่กับหนึ่งน้ำนั่นน่ะ
ใจตรงใจห้าล้านคนอยู่
ครับผมเหล็กงามอยู่ครับ
9 6 1หอย
9 6 1 เลข บ่ได้อยู่เทียมกันแต่ว่าถึงลงไปใส่
ไปใส่
แต่รุ่นน่าจะปีงแห้ง
เรียกกินดาเจ้าจะ
กินได้
จะเป่าลงมา
ได้หุ่นดีนั่งข้างนอกก่อน
ไปคิงคิงกับบ่ได้เดี๋ยวนี้
กันมื้ออื่นลูกก็สิไปหาปู่คือเก่ามื้อฮื้อก็สิไปหาปู่คือเก่า ฮักปู่คิดฮอดปู่คือเก่าถึกบ่ถึกก็มาหาปู่เพื่อปู่
อันแต่ว่าขันปูมาบ่ถือกระถือได้บ่
สาธุค่ะ
สาธุสาธุครับผม
แต่ว่ามื้อนี้ก็ตื่นมาก็อยากมาเนี่ย ว่าซั่นสิไปไสว่าซั่น ไปหมองเก่าเลยว่าซั่น
ก็ คันมากก็จังเอาน้ำ อันผู้ FC ทั้งอื่นก็ได้ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าคันมากคันชอบก็จังเอาเด้อคันบ่ชอบเฮาก็เบิ่ง ผ่านไปซื่อๆเนาะเป็นแนวทางซื่อๆเป็นแนวทางแต่ว่าคันถามมัน ผู้นี่จักชอบบ่ชอบแล้ว10กว่าใบแล้วล่ะตัวนี้
อัน เดี๋ยวนี้ ทางในใจ ได้ไปสร้างองค์ย่าอะไรได้นี่ เป็นจังไหนหลวงพี่นี่แนะนำ
องค์ย่านี่คือแม่อมอนบ่ครับ
คือองค์ย่าแม่อามอน
จังซี่ตัวแม่ จะเอามาไว้นี่บ่ในความคิดนะ
ก็ได้สร้างไว้แล้วก็เพิ่นก็ปั้นแล้ว เพิ่นเริ่มเฮ็ดแล้ว
ที่ว่ามี ขอที่ว่าเพิ่นขับตัว ครับที่ว่ามันเป็นวัดแม่ เป็นวัดระบาดเนี่ยไว้ว่าถ้าสิเอารูปปั้น
ฮัลโหลบุญผลาครับ
ที่ว่าเป็น ไว้ว่าผู้หญิงเนาะ
แม่นครับ
มาไว้น่ะมันสิดูบ่คือ เพราะว่ามันสิเป็นอีกสถานที่ว่าเป็น สำนักที่ว่าบ่แม่นวัดประมาณนั้นเพิ่นพากันว่าไปก็บ่รู้
อ๋อครับผมได้ครับ ครับครับครับ ครับ
ก็พากันคิดอยู่เพราะว่าเพิ่นก็อยากให้ลูกน่ะบอกพ่อกับแม่อยู่ว่าโอ้ยจั่งใดน้อเนาะ
แม่หยังน้อนี่แม่หยังน้อ แม่หยังครับนี่
ก็เข้าใจจุดประสงค์ความมันนั่นอยู่ดอกแต่
อ๋อครับผมครับโอเคครับยินดีที่ได้รู้จักครับครับสวัสดีครับ
เพิ่นว่า มาจั่งซั้นแหมแม่สิว่าจั่งใดเนาะ
ตอนนี้ได้สั่งปั้นแล้วสิเฮ็ดจั่งใดน้อ
สิไปไว้ไสนี่ล่ะนี่
ก็สิไปเคียงกันกับปู่ตั่ว ปู่เพิ่นก็อยากได้องค์ย่ามาเนาะ
ในบ้านบ่ยอมนี่แหล้วปัญหามัน
เพราะว่า
เพิ่นว่ามันนั่นไอ้เพิ่นว่ามันเป็นวัด
อีกข้างหนึ่งนั่น เป็นผู้นุ่งขาวห่มขาวได้อยู่นำกัน
จ้ะ
อยู่นำปู่ไอ้
โอ้
ทางพ่อกุดแห่
สาธิตน่ะ แม่นข้างพ่อคุณแห่นี่สิเป็นปู่นุ่งขาวห่มขาว
เป็นปูห่มขาวบ่ค่ะ อ๋อจ้ะค่ะ
ทีนี้อีกเขามา
ที่นี่อีกเขามา
แม่น
ปูห่มขาว
แต่ตอนนี้หั้นได้สั่งปั้นย่าอามอนแล้วสิเฮ็ดจั่งใดน้อ มันเปลี่ยนบ่ได้แล้ว
ไว้หม้องอื่น จั่งใด เพราะว่าเหมือนว่าลูกมาอาศัยเพิ่นเนาะแม่เนาะ อาศัยผู้เพิ่นนั่น พระผู้เพิ่นอยู่ก่อน ว่ามานี่ก็คือว่า มาอาศัยเพิ่นเพราะว่าลูกก็อยาก พอแล้วก็สิสร้างก็สิสร้างตามความประสงค์ของเพิ่นแต่
บุญพลาครับ
ถ้าสิเฮ็ดตามใจลูกโลดน่ะเพิ่นก็สิว่าอีกอย่างหนึ่งจั่งซี้นะ
แม่นครับ
อันต้อง
เพราะว่าต้องฟังจากพระผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดก็สิว่านำเพิ่นประมาณนั้น
อ๋อภูตะวันครับ อืมหาบ่เห็นบ่
ใจก็อยากให้เอามาไว้ข้างเราหั่นล่ะแต่
อ๋อครับเข้ามาเฟซของบุญผลาสักก่อนแล้วก็จั่ง
เบิ่งดีๆเนาะ
เสิร์ชหาภูตะวันเด้อ
ว่าไง ในความคิดเห็นของพ่อว่าจั่งใด
โอเคเนาะ แม่น
คันมี
แม่นครับแม่นครับ
เฉพาะ
แม่เนี่ยโอเคเนาะครับ
ผู้ ของเพิ่นผู้เดียว
ครับครับครับสวัสดีครับครับ
ก็ย่าเคียงข้างได้ แต่บัดนี้มามีผู้อื่นอยู่นำ
อ๋อ
เพิ่นก็สิว่าดูบ่งาม
อืม
อ๋อ
เพิ่นก็สิว่าดูบ่งามนอกจากสิหาหม้องให้เพิ่นอยู่ แต่ว่า จิตของเพิ่นไปมาหาสู่กันปกตินี่ล่ะ แต่ว่าก็ ขึ้นอยู่กับ ภูมิเพิ่น คันเพิ่นอนุญาตก็บ่เป็นหยัง
ทั้งลูกนี่ลูกบ่มีปัญหาแหล้วแต่ มันต้องฟังเสียงส่วนรวมนะแม่ จั่งใดล่ะแบบ เหมือนอาศัยเพิ่นนั่นล่ะไป เหมือนอาศัยเพิ่น ต้องปรึกษากันอีกเทื่ออยู่ ว่าจะเฮ็ดวิธีใดว่าจะแก้ได้ครับ นี่แม่เห็นว่าจังได อย่าสิให้ล่ะ อย่าเบอย่าเบ
เห็นเพิ่นแล้วเด้อ
เดี๋ยว
ตอนงาเป็นอยากมาก
กะว่ายามใดบัดนี้แม่
งาเป็นอยากมาอยู่นะ
คิดว่า มื้อเว้นมื้อใด เพราะว่าลูก จะได้ปรึกษาเพิ่นจะคุยว่าสิพากันเอาแบบใดจังใดนะ กันนั้นเพิ่นยอมก็สิใครกันบ่ยอมนี่ก็
เพิ่นสิบ่ซอยดอก
สิเฮ็ดจังใดประมาณนี้นะ คือสิไปไว้นำแม่ธรณีคือจังใด ก็ต้องคุยกับปรึกษากับเพิ่นก่อน เนาะ
เห็นนำ
อัน
เนี่ยเพราะว่าต้องคุยหลายคนก็
คันอยู่กับแม่ธรณีนี่เห็นนำ
อ๋อ แม่ย่าเพิ่นก็ดีใจ
ว่ามีรูปแม่ธรณีอยู่ข้างหน้า
คือจั่งสำบายใจ
ข้างหน้าห้อง
ค่ะย่าเพิ่นดีใจแล้วนะ
ก็คือได้อยู่ในสถานที่เดียวกันเรือนเดียวกันบ้านเดียวกันอยู่ ก็อยู่นำแม่ธรณี
บ่เป็นหยังดอกย่างไปหากันบ่พอ100
คือ
เมตร
แต่ย่าเพิ่นดีใจแล้วเพิ่นยิ้มเลยเพิ่นชอบเพิ่นได้อยู่นำปู่
คืองานนี่ได้ยินคือจั่งอยากไห้จั่งซี้นะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่า ได้พากัน สั่งเฮ็ดแล้ว
อืม
ณตอนนี้นะ สิได้แห่เข้ามาในประมาณเดือนนี้ แต่ว่าต้อง รอในระหว่าง ก่อนหน้าเลยสงกรานต์อยู่ แต่ว่ามาได้ยินเพิ่นว่าแห่เข้ามาบ่ได้หัวใจเพิ่นอยากไห้ก็เลยไห้
ค่ะ
เบ้มันอยู่มายาก
ต้อนรับลูกบ่ต้อนรับลูกต้อนรับตัว
เพิ่นยิ้มเพิ่นดีใจได้ยินว่าสิ
หั้นน่ะ เออ
แต่นั่น ก็คือจังเหตุผลคือจังลูกว่านั่นเนาะ
เราสิหาวิธีใดก็ได้เพราะว่า ได้มีความตั้งใจแล้วเนาะ ว่าได้ต้องเพิ่นได้มาอยู่ในสถานที่แห่งนี้หั้นนะ เพราะว่าในความรู้สึกว่า อยู่ในพุ่นอีเข้มันหลายเพิ่นย้าน หั้นนะ
ว่าลูกบ่เอาย้ายไปนำนี่บัดนี้ ลูกบ่ได้ย้ายไปนำนี่หมดทุกองค์นี่คือว่าสิเอาไว้นี่ล่ะถ้าไปข้างหน้า
ฮะ
ไปข้างหน้าบ่ได้เอาไปนำนี่แม่
อัน
หัวอยู่ที่เพิ่นจะไปอยู่ไสกัน
รู้
ไปอยู่ไสม่วนบ้านปู่นี่
รู้
ก็สิมามุ่นเพิ่นไปอยู่แล้ว
ในนิมิต
ซอยสร้างซอยแดงมันเอา
รู้ว่าเพิ่นสิไป
อาศัยเบิ่งบุญบารมีเพิ่นนั่นล่ะ
แต่ว่าในความรู้สึกว่าถ้าเพิ่นไปไสอยากแห่เพิ่นไปนำ
สิแห่รูปปั้นไว้นำเอา
แม่นเสียแห่พาไปแห่ไปนำพุ่นแล้ว บ่ได้ไปผู้เดียวเด้ของมีพ่อมีแม่เนาะ ในความรู้สึกถ้าคิดว่าในปั้นองค์ปู่องค์ย่ามาแล้ว ถึงเจ้าสิไปอยู่หม่องใดข้อยก็สิแห่พ่อแม่ข้อยไปนำเจ้าหั้นนะ
มัน
ส่ำนั้น
จังได๋จิตเพิ่นก็ไปอยู่ดอก
ก็อยากแห่ไปเนาะก็ มีความรู้สึก
อยู่ไสก็
อันละเคนแห่ไปนำเลย
คือกันเบิด คือเพิ่นว่าน่ะอันที่เพิ่นบอกว่าจิตก็อยู่พี่ใจก็อยู่พี่ไปพุ่นทหารคิง
บ่รู้ค่ะ
คือกันนั่นล่ะจังไดก็ได้
มีความรู้สึกว่าถ้าสร้างเพิ่นขึ้นมาแล้ว แต่ว่าในนี้มัน แต่ว่าถ้าเพิ่นออกจากนี้ไปเนาะในความรู้สึกเพิ่นสร้างเพิ่นแปลงแล้วแล้วถ้าเพิ่นสิไปอยู่ในหม้องนั้นมันเป็นที่ของเพิ่น และมันเป็นที่ของปู่ย่าสิไปอยู่นำ ก็จั่งหยุดเพิ่นไว้อยู่นั่น หั้นนะ ในความรู้สึกจั่งซี้ แต่ว่าในตอนนี้ให้มาเฝ้าลูกเพิ่นก่อน หั้นนะให้มาช่วยเหลือลูกเพิ่นก่อน แต่ว่าในหม้องเพิ่นสิไปคิดว่ามันสิเป็นของสายเทพสายญาณสายปู่สายย่าแล้วก็
เครื่อง
บ่แน่
20,000กว่า
มันสิได้หยุดในหั้น
20,000กว่าเครื่องนี้ดอก
ในตอนนี้ต้องอยู่ชั่วคราวนำเพิ่น ต้องแห่เข้ามาชั่วคราว มีความตั้งใจจุดประสงค์
ชั่วคราวแล้วเฮ็ดบ้านให้งามๆอยู่
สอ
ฮะ
เฮ็ดบ้านให้งามๆอยู่
แห
พาโชค่
ไปนำคือเก่า <laughs> นี่ก็ได้เว้าไว้จั่งซั้น
ตาคนก็สิไปนำคือเก่า
บุญพาโชคไปมาแล้วเด้เครื่อง20,000 กว่าเว้าเรื่องศัพท์นะ
ค่ะคนก็ไปนำคือเก่า
มหาเฮงกระดาษไปไหนแล้ว
โน้ต 10 12แรม
มหาเฮงเสีย
ว่าจะไปจังเขียนเพิ่นก็ได้
เอาเนี่ยเขียนบ่ได้บ่
อันเขียนอะไรว่า
ปูเขียนไว้
ที่เขียน
ใส่ผู้ล่ะ
แม่น้ำเจรัตน์มานี่บ่
ใช่ล่ะ
ผู้ใดเอาไปครับ
เดี๋ยวจังเอาน้ำเพิ่นก็ได้ดอก
ของมหาเฮง
เอาสวัสดีค่ะ
ผู้ใดเอาไปครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีครับเจ้ครับ
คือผมมาจอดตั้งแต่โดนเติบแล้วครับ
มาจอดนานโดนเหมือนกัน
หันมามีแต่ YouTube บ่
มาเป็นแต่ตกใจเลยนะ
กลัวอะไรครับ
ฮะ
หลายช่องอยู่หลายช่องอยู่โอ้ดีใจนำ
อันนี้เหมือนเนาะค่ะเนาะทหารค่ะ
ครับ
ทหารเฮามันต้องมีบาดแผล
อืม
บ่ถืองวดหนึ่งมันต้องมีงวดที่สองบ่ถืองวดที่สองก็ต้องมีงวดที่สาม
ครับ น้องก็มีงวดที่สาม
แม่นค่ะ
นักรบย่อมมีแป้ว
บ่ฮู้ไหนงวดใดกระสุนก็หมดเด้อแม่เด้อ
แม่น ฮะ
กระสุนมันหมดตัว
กระสุนหมด
ลูกปืนมันบ่เบิดค่ะ
บ่เปิดครับ
ครับ
บ่มันบ่เบิด
เบิก
มันสิได้บัดนี้ล่ะ
แต่ว่าถืกบ่ถืกนะมันก็แล้วแต่บุญวาสนาเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่น
แม่นบุญวาสนาเฮามัน
เป็นจังไดก็ได้บัดนี้
บ่ดีนำกันไปเบิดอะค่ะ
ครับ ก็สำรองกระสุนไว้น้ำด้วยครับท่านผู้
ผู้ใดเพิ่นก็ได้อยู่
ฮะ
ชมครับสำรองกระสุนไว้น้ำ
แม่นสำรองไว้ค่ะ
จะพึ่งใส่หมดแมน
แต่ว่ามักกะจัด
ครับ
ขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะบ่ถืกอย่าด่ากันเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
บางอย่างนี่ก็บาดเจ็บสาหัสเนาะ
ครับ
<laughs> ยังได้ฟื้นขึ้นมาเว้าจวดๆอยู่ นะคะ อันนี้มันเป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับ
แต่คนมักตัวเลขสิเข้าใจว่าเวลาซื้อบ่ถือกะ มักเฮาก็ต้องทำใจ คือกันกับการชกมวยเนาะ
แม่น
มีแพ้แล้วก็ชนะ มันกำลังตอนนี้เฮาสิลงสนามอีกรอบนึงแล้วค่ะวันที่16นี่ค่ะ
มันเปลี่ยนสิเจ้
ฮะ
มันเปลี่ยนสิ
แม่น
ผู้ยืนหมุนอยู่หันผู้ยืนจกอยู่หันยังบ่รู้อยู่ว่าสิออก
คนบอกอยู่อุดรคนหมุนอยู่บางกอกมันคิดเอาสำนั้นค่ะ ตอนนี้นั่งบอกอุดรอยู่จวดๆเนาะ แต่ว่าคนหมุนอยู่บางกอกค่ะ
มันบ่แน่นอนดอก
มันบ่แน่นอน เพราะฉะนั้นมักกะจัดขัดกะพานเนาะ แต่ว่าผู้ขาก็ฝันตองวด
นะ
ได้ตัวใดล่ะ เอาก็ยังว่าฝันตั้งแต่มือเลขออกปุ๊บ
ครับ
จุกแห้งเจ็บหนักสาหัส จูดทูบจนมุนเบิดมือ
บ่ แม่นบ่หลงเอาไฟจูดมือเจ้าของมือจูดทืบ
บ่ ว่าใส่จังสั้นจังซี่ก็สวดมนต์คักแน่ก็295เพิ่นมาบอกกับ85มันออกฮานอยสองรอบพุ่นน่ะ
โอ้
ในมื้อนั้นเนาะ
95กับ85
บัดนี้ก็สิบ่ยอมแพ้อีกคือเก่าก็ซื้ออีกคือเก่า แต่ว่ามาเบิ่งลอตเตอรี่
ครับ
มันก็มาแทงข้างหลังข่อยใช้ละยืมแน่ลอตเตอรี่นะ
อืม
นี่บ่ มาข่อยยืมแน่ข่อยสิอธิบายให้ฟัง นี่เนาะค่ะเนาะลอตเตอรี่ก็นี่ขายมาจนเฒ่าว่าซั่นจ้ะเพิ่นบอกเลขกับท่านหัน <laughs> มักกะจัดนำนะคะเด้อ
โอ้
แม่นเนี่ย
หมายถึงงวดนี้แม่นบ่เจ้ หมายถึงงวดนี้แม่นบ่เจ้
นี่เห็นบ่ หมายถึงงวดนี้โตน้อยๆท่อแมงมีเนี่ยค่ะ แนมเบิ่งเลยค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ อ่านมาจังไหนนี่ครบ 5 เมษาสำนักงาน ฉลากกินแบ่ง ครบรอบ 82 ปี วันที่ 14 เมษากระทรวงการคลัง ครบรอบ 146 ปี บ้านเลขที่นี่กองฉลากนี่ค่ะ 359 เนาะ
อ๋อบ้านเลขที่กองสลาก359
359 นะคะ
จุดสังเกตครับ
ถ้าพี่น้องบ่เสียอันย้ายเฒ่าจินดาก็ต้องไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่งแล้วก็แม่นอีหลีบ่มันกี่เว้าเป็นแต่
ครับ
นี่ล่ะค่ะ
อ๋อครับ
มันมาจวดๆเด้อค่ะ46บางยามนี่แทง
โอ้ช่างสังเกตนะครับตัวน้อยๆหนึ่ง
แม่น
โอ้ครับ
งวนบางยามนี่อันทะเลบัวแดงเนาะรหัสมัน05แต่ว่าบ่มักศูนย์ซื่อๆแต่งวดนี้มันมาเป็นโตให้เห็นนะคะอย่าลืมนะคะเด้ออย่าผ่านไป
อืมครับ
เนาะค่ะเนาะ
ตัวใดเจ้คือตัวน้อยแต่ว่าให้ฟังนะ
ก็ยังมา
เหลียวเห็นที่แรกไหม
ใส่แว่นชี้ตาผู้เจ้าอ่านมาดู
ที่แรก
ไม่ค่อยอ่านนำเนี้ย
ที่แรกคือสังเกตเห็นไหม
ตัวน้อยๆนี่บ่
แม่นตัวน้อยๆนั่น
ตัวน้อยๆนี่ก็คือครบรอบ146 ปี
เออ อันนี้ก็ครบรอบ82 ปีมีครบรอบสองเทีย
เจ้าก็อาจต้องอ่านวันที่นะเมนี่วันที่5
มา
เมษายนนี่
อืม
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครบรอบ82 ป
ครับ
ี วันที่14 เมษากระทรวงการคลังครบรอบ146 ปี
โอ
อืมครับ
้
บ้านเลขที่ฉลากกินแบ่งนี่359 อย่าลืม
โอ
359 โอ
้
เด้อ
้
มัน
359
ครับ
ตั้งเพิ่งเกิ้งอยู่นี่
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอเคครับผม
มื้อนี้ก็เป็นวันเฉลิม
มีเหตุผลเจมี
จัดไป
พอดี
เหตุผล
ครับผม
แมน
พูดได้ดี
รวยรวยแบบมีเหตุผล
วันนี้เป็นวันเฉลิมนะครับ
ครับ
ก็
จ้ะ
เลขก็คงจะติด5อยู่ผมว่า
ครับผม
เดี๋ยวค่อยยืมก่อน
ครับ
เดี๋ยวไปถ่ายญี่ปุ่นนะ
จ้ะ
ครับ
ค่อยมันสิออกตัวนี้เหรอคือ
เออครับผม
ครับ ขอบคุณนะครับ
นี่เห็นบอกเอา
395พี่น้องเลขที่ อาคาร
359
5359
359
359เลขที่อาคารของกองสลากกินแบ่งรัฐบาล
359
บ้านเลขที่เพิ่น
ครับผม
ตั้งมังเกิ้งงวนมังยาเพิ่นตั้งทะเลบัวแดง
ครับ
มันเลขที่ทะเลบัวแดง05 ซื่อๆ
เออเลขที่เรียกบนแดงออกมาแล้ว
เอามันมีหมอง
ศูนย์หาซื่อ
05 มาในเลข
สังเกตอยู่ตัว
ๆ
ครับ
นี่เนาะ
นี่ซื่อตัวนี้
แม่
มีหมองสังเกตเอามาเป็น
บัดนี้มาเป็น
โอ
แนวทางอยู่
เพิ่นน่ะ
้
เออครับ
ครับครับ
มีบอกคักแน่บ่
ผมเข้าใจแล้วแบบนี้
อืมครับเออเอาครับเอาพี่น้องจัดไปเด้อก่อนสิหมดแผง
เข้าใจเข้าใจ งวดนี้ก็ 359ด้วยครับเป็นเลข
ครับ
อ้าว
ที่ของกองฉลากเลย
เลขที่ของกองฉลาก
ว่าในผู้
เออครับครับ
359
พิมพ์สลากได้ยินเฮาจังสิพิมพ์ออกมาหลายๆบาทนี่
สังเกต
อืม
เนาะขายดีขนาด
อืม
ข่อยขายมาจนเฒ่าข่อยเพิ่งติดมาขึ้นนี่ป้าที่โทรบอกเลข 46อีกมาอีกแล้ว
อืมครับครับเออครับผม ครับครับเอาขอบคุณเจ๊จินดาหลายๆครับผมครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
จ้ารวยๆนะคะรวยๆนะคะมากระจัดขัดกับพานเนอร์สโลแกนนะคะ
ครับผมครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นแนวทางของคนมักตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับผม
ทหาร
ครับ
มีแพ้แล้วก็ชนะ
เออครับผม
จ้ะ
ครับผม
ครับครับขอบคุณครับครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าท้อถอย
ครับผมครับ
แมน ทหารมันต้องมีบาดแผล
ไหนๆ ถ้าก็เจ้าว่าเศร้าหมุนเท่ากับดึกต่อไป
อืม
คือกันกับเฮาชกมวยล่ะค่ะ
เออครับ
มีแพ้และชนะเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับผม
มากระจัดขัดกับพาน
ครับ
คือการนักสู้นี่ค่ะวันที่16เนี่ยเฮาก็สิขึ้นชกอีกแล้ว
ครับผมครับโอเคครับโอเคครับ
อืมครับผมครับครับขอบคุณครับเจ๊ครับครับสวัสดีครับ
จ้า
คุณเจจิน